ข่าวด่วนนะทุกคน ไหนครับวันนี้ใครใจจะขาดบ้าง เมื่อช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เนี่ย ไม่ค่อยได้อัพคลิปวิดีโอลงนั่นเองครับ ล่าสุดทุกคนวันนี้ก็มีหลายคนนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ทัก inbox มาหาอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ บอกว่าพี่อุ้มอิ้มคะประกาศตามหาพ่อเอกหน่อยค่ะ วันนี้พ่อเอกเนี่ยไม่อัพคลิปวิดีโอเลยตั้งแต่ 2 วันที่แล้วนะครับ และตอนนี้พ่อเอกก็ได้มีการอัพคลิปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อแล้วครับว่าหลายคนเนี่ยคิดถึงลูกสาวจริงๆ เพราะว่าอะไรเราไปดูยอดกดไลค์ครับทุกคน ซึ่งพ่อเอกเนี่ยลงเอาไว้แค่ 1 ชั่วโมงนะครับ คนกดไลค์เนี่ยเกือบจะ 10,000 คนครับทุกคนที่ช่องพ่อแม่น้องนะครับ แล้วก็คนคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจพ่อเอกเนาะโอ้โห ตอนนี้ 1,000 คอมเมนต์นะทุกคน ปังมากนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าคนคิดถึงพ่อเอกเนาะ แล้วก็เป็นห่วงพ่อเอกนั่นแหละครับทุกคน หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยพ่อเอกก็ได้มีการออกมาโพสต์นะครับ เหมือนตัดพ้อนะทุกคนเกี่ยวกับโซเชียลนี่แหละครับทุกคน แล้วก็เราเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่าพลังและก็กำลังใจของพ่อเอกเนี่ยล้นหลามมากเหลือเกินครับทุกคนอย่างคอมเมนต์นี้ก็เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าเป็นกำลังใจให้พ่อเอกนะ อย่าไปสนใจกับคนคิดไม่ดีกับเรานะคะพ่อเอก คนที่อิจฉาริษยาคนอื่นเนี่ยพวกนี้เป็นแค่ขยะโซเชียลนะครับ ส่งกำลังใจให้กับพ่อเอกนะครับนะแล้วก็บอกพ่อเอกนะครับว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆ ก็จะตามมานั่นเอง นี่คือ FC แฟนคลับนะครับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางด้านของพ่อเอก พ่อของน้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองครับวันนี้ใครรอคลิปพ่อเอกบ้างอ่ะ เชื่อแล้วแหละว่าทุกคนรอคลิปพ่อเอก เพราะว่าวันนี้อุ้มอิมเข้าไปส่องดูนะ โอ้โห คอมเมนต์เยอะมากๆเลยนะครับ และวันนี้นะครับก็เป็นบริการติดมุ้งจีบจากเจ๊แอนนะครับทุกคนเจ๊แอน Jo1 เนาะทุกคนก็ไปติดตามเพราะว่าวันนี้เจ๊แอนใจดีมากๆเลยอ่ะแล้วก็ทำตามสัญญานะ คือเขาบอกว่า ถ้าผู้ติดตามเนี่ยนะครับของเจ๊แอนมุ้งจีบเนี่ยครบ 10,000 นะครับเจ๊แอนก็จะมาติด ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยแบบฟรีๆนะและตอนนี้โอ้โห ทะลุไปแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ทะลุ 10,000 คนไปแล้ว เย้ดีใจด้วยนะครับเนาะทุกคนก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามีแต่คนมีแต่ความรักความแพงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ครอบครัวจริงๆนะครับ อย่างที่พ่อเอกเนี่ยเขาหายไปใช่ไหมเขาไม่ได้มีการลงคลิปวิดีโอก็อยากจะพักผ่อนนั่นแหละครับทุกคนอยากจะพักผ่อนอยากจะฮิวใจก่อนแล้วก่อนจะมาอัพโซเชียลลงครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วครับ คนเราเนาะก็จะมีวิธีการจัดการของแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับพ่อเอกก็ตอนนี้ก็อาจจะอารมณ์ดีขึ้นแล้ว แล้วก็กลับมาโพสต์นะครับข้อความนี้แล้วครับทุกคนก็นับเชื่อว่าพ่อเอกสู้นะครับไปกับลูกสาวอย่างแน่นอนนะครับ ทุกคนก็ขอส่งกำลังใจไปให้พ่อเอกนะครับ คุณพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับ ซึ่งพ่อเอกเนี่ยครับทุกคนก็วันนี้ทิ้งช่วงไป 2 วันแล้วสำหรับพ่อเอกกับการที่ไม่ได้อัพคลิปวิดีโอลง เพราะว่าแฟนคลับ FC ของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคิดถึงน้องเนาะอย่างที่บอกว่า เป็นความหวัง <laughs> พ่อเอกคือความหวังของ FC แฟนคลับในการอัพคลิปน่ารักน่ารักนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับให้ สู่สายตาประชาชนเนาะทุกคนอย่างที่บอกว่าเวลาที่พ่อเอกอัพคลิปไหนมาโอ้โหทุกคนแฟนๆคือคิดถึงหนักมาก นะครับ แฟนๆคือคิดถึงอุ๋งอิ๋งเยอะมากครับทุกคนเนี่ยบางคนก็เข้าไปแสดงความเห็นบอกว่าพ่อเอกอัพคลิปวิดีโอบ่อยๆหน่อยนะคิดถึงมากๆเลยนะครับคิดถึงลูกสาวมากๆเลยนั่นเองนะครับทุกคน นะครับคือต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคือเราเนี่ยเราก็ ขอส่งกำลังใจน้องไปให้นะครับไปให้ทางด้านลูกสาวแล้วก็อุ๋งอิ๋งวันนี้ก็คือน้องก็มีเห็นบอกว่ามี ถ่ายทำใช่ไหมครับทุกคนถ่ายทำคลิปกับพ่อช้างหรือว่าถ่ายเสร็จไปแล้วถ่ายกับพ่อช้างน่าจะเป็นเมื่อวานนี้แล้วครับทุกคนน้องก็ได้มีการถ่ายทำไปแล้วแล้วก็วันนี้จะเป็นในส่วนของคุณแอนมุ้งจีบนะครับอุ้มอิ่มเนี่ยเคยเจอตัวจริงคุณแอนมุ้งจีบแล้วนะคุณแอนมุ้งจีบเนี่ยเคยมาถ่ายรูปกับอุ้มอิ่มข่าวกระแสอยู่นะครับทุกคน อยู่ที่เขาเรียกว่าอยู่ที่วันนั้นไปที่ อยู่ที่ตลาดนัดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไปดูคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิ๋งที่อิ่มไปกับคุณกระติ๊บนะครับทุกคนวันนั้นก็ไปเจอนะครับสำหรับทางด้านคุณแอนมุ้งจีบนะครับทุกคนก็ นั่นแหละนะครับน่ารักมากๆแล้วก็วันนี้ดีใจมากๆเลยที่พ่อเอกนะครับได้มีการอัพคลิปวิดีโอให้กับแฟนๆเนี่ยได้ชมกันนะครับขอบคุณไปยังพ่อเอกด้วยนะครับหายคิดถึงกันหรือยังครับทุกคนวันนี้เนาะก็จะได้เห็นบรรยากาศที่บ้านของน้องนะครับมีการติดมุ้งจีบนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ช่วงนี้คือมีการช่วยเหลือครอบครัวนะครับมีการแบบว่า อะไรที่น้องทำได้น้องก็ทำช่วยพ่อเอกแม่หน่อยอยู่เสมอครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกเมื่อวานนี้เราก็จะได้เห็นนะครับบรรยากาศที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีการแบบว่าเช็ดอุปกรณ์เครื่องปรุงอาหารนะครับขึ้นไปอยู่บนชั้นเหมือนกับเขาซื้อชั้นมาใหม่ด้วยแล้วก็ช่วงนี้บ้านของน้องก็กำลังจะแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้บ้านของอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือเกือบจะ 100% แล้วเนาะอยู่ได้แล้วแล้วก็รั้วอะไรต่างๆก็เกือบจะ 100% แล้วครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับก็ขอให้น้องนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่แบบมีความสุขนะครับที่บ้านหลังของน้องแล้วก็แล้วกันนะครับวันนี้โอ้โห บรรยากาศที่บ้านน้องบรรยากาศดีมากเลยนะครับทุกคนเป็นบรรยากาศที่แบบเหมือนเป็นฟ้าหลังฝนนะครับทุกคนบรรยากาศสดชื่นมากๆยิ่งได้ดูลูกสาวอุ๋งอิ๋งซ้อมร้องเพลงนะครับยิ่งแต่แฮปปี้ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้เนาะทางด้านพ่ออาชิตะเนี่ยก็ได้มีการอัพคลิปวิดีโอลงตอนน้องซ้อมร้องเพลงนะครับอย่างที่บอกว่าทุกพื้นที่คือเวทีของอุ๋งอิ๋งจริงๆแล้วก็เพลงนั้นน่ะที่น้องได้มีการร้องครับทุกคน ไม่ใช่เพลง เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่เพลงของน้องเป็นเพลงของน้องบิวพรประภานะครับแต่น้องอิงเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าจะเอา มาเป็นกรเต้ยนั่นแหละครับทุกคน นะครับน้องอุ๋งอิงเนี่ยจะมาเป็นกรเต้ยนะครับสำหรับ เพลงของน้องบิวพรประภานะครับกับเพลงภาพจำหอยเจ็บนะครับทุกคนส่วนเพลง ของน้องอุ๋งอิงเนี่ยก็น่าจะใกล้ๆได้เข้าห้องอัดแล้วเร็วๆนี้ครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันว่าเพลงสาวสาวน้อยคอยฮักเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะปังจะปั๊วจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับก็ต้องมารอติดตามกันเห็นบอสโจบอกว่าโอ้โหเพลงนี้ต้องได้เต้นแน่นอนพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับอุ๋งอิงเนี่ยต้องได้ฟ้อนหน้าเวทีแน่นอนนะครับ อ่ะทุกคนก็ส่งกำลังใจให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนาะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ ช่วงนี้เนาะก็ใกล้จะเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่แล้วใครที่จะเดินทางนะครับก็ plan ดีๆนะครับ ใครที่จะเดินทาง plan ดีๆนะครับ plan ตั้งแต่ ก่อนเดินทางเลยเพราะว่าดูฝนฟ้าอากาศเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเจอน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ต้องรอกันด้วยแล้วก็ขอส่งกำลังใจไปให้ FC พี่น้องชาวเชียงรายแล้วก็พี่น้องชาวหนองคายนะครับแล้วก็สปป.ลาวด้วยก็แล้วกันเนาะตอนนี้ก็กำลังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยยังไม่ได้กดกระดิ่งฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ